สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Only Man U อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตข่าวสารกันเช่นเคย สำหรับข่าวสารวันนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขของเราแฟนบอลปีศาจแดงนะครับ เพราะสามารถคว้าชัยชนะนัดแรกในฤดูกาลได้แล้วนะครับ เราไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างเบิร์นลีย์นะครับ โดยที่รูเบน อโมริมนะครับก็ยังคงยึดมั่นในระบบเดิมนะครับ สามสี่สาม ในเกมนี้นะครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับ ครองเกมได้เหนือกว่ามีโอกาสที่จะทำประตูได้หลายต่อหลายครั้งแล้วครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาได้ประตูขึ้นนำประตูแรกนะครับ จากการทำเข้าประตูตัวเองของนักเตะฝั่งเบิร์นลีย์นะครับ เป็นจังหวะลูกฟรีคิกที่บรูโน่เนี่ยเปิดบอลเข้าไปแล้วเป็นคาเซมิโร่โหม่งบอลมาชนคานแล้วก็กระเด้งไปโดนผู้เล่นของเบิร์นลีย์เข้าประตูไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แมนยูไนเต็ดไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้อีก แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ เมื่อลงสนามกลับมาเล่นกันครึ่งหลังอีกครั้งนะครับ ได้ไม่เกิน สิบ นาทีครับ แมนยูไนเต็ดก็มาโดนทำประตูตีเสมอจนได้นะครับ จากการที่เบอร์ลี่เนี่ยบุกไปฝั่งขวาแล้วก็ครอสเข้ามาตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นฟอสเตอร์นะครับ ส่วนหน้าของเบอร์ลี่เนี่ยก็ชาร์จทำประตูเข้าไป อย่างไรก็ตามครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยกลับมาขึ้นนำได้เร็วอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเสียประตูทันทีเลยนะครับ พวกเขาเขี่ยบอลแล้วก็เปิดยาวขึ้นมาจากทางด้านของอัลตาบายินดีครับ ผู้รักษาประตูของพวกเขา แล้วโจชัวเซิร์กซี่นะครับ ก็หม่งเช็ดให้ดาโร่หลุดเข้าไปคัตแบ็กกลับมาให้ไบรอันเอบูโมครับทำประตูขึ้นนำให้ทีมปีศาจแดงเป็น สองต่อหนึ่ง แต่หลังจากนั้นอีกไม่นานครับ เบอร์ลี่ก็กลับมาตีเสมอได้อีกครั้งในจังหวะทุ่มไกลของพวกเขานะครับ โดยที่ก็เป็นทางฝั่งเบอร์ลี่ที่ทุ่มไกลเข้าไปแล้วก็มีจังหวะคลุกคลิกกันหน้าประตูและสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเจดอนแอนโทนีนะครับที่ทำประตูให้กับเบอร์ลี่ เกมทำท่าเหมือนว่าจะจบลงนะครับด้วยผลเสมออย่างไรก็ตามครับความดราม่าเกิดขึ้นเมื่อยูไนเต็ดนะครับมาได้ลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาเป็นจังหวะที่อามัดนะครับโดนดึงเสื้อล้มไปในกรอบเขตโทษ ตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้ให้เป็นลูกจุดโทษนะครับ อย่างไรก็ตาม วี เอ อาร์ นะเรียกผู้ตัดสินไปดูอีกครั้ง แล้วก็กลับคำตัดสินให้เป็นจุดโทษนะครับ แล้วก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่ยิงลูกจุดโทษลูกนี้เข้าไปพาทีมคว้าชัยนัดแรกของฤดูกาลไปจนได้นะครับ ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองนะครับเราไปกันต่อที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของรูเบน อโมริมนะครับ หลังจากที่พาทีมคว้าชัยชนะได้ รูเบน อโมริมก็ได้กล่าวหลังเกมว่าเขารู้สึกว่าทีมของเขาเนี่ยควรได้รับชัยชนะในท้ายที่สุด แม้ว่าทางเบอร์ลี่เองครับจะมีโอกาสทำประตูอยู่บ้างก็ตาม อย่างไรก็ตามเขามองว่าทีมปีศาจแดงเนี่ยสร้างโอกาสได้มากกว่า และทีมพวกเขาก็พยายามจนถึงที่สุด และสุดท้ายก็สมควรจะชนะนะครับ อโมริมยังได้กล่าวถึงประเด็นของอาการบาดเจ็บของมาทิอุส คุนญ่าและก็เมสันเมาท์ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมนะครับว่า ตัวเขาเนี่ยยังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวจะต้องรอเช็คข้อมูลกันอีกที ว่าอาการของทั้งสองคนนั้นจะเป็นอย่างไร ในส่วนที่ต้องปรับปรุงและพัฒนานะครับ อโมริมก็ได้ตอบกับผู้สื่อข่าวว่าเขาพอใจกับการตอบสนองของนักเตะในวันนี้นะครับ ซึ่งต่างจากเกมกับฟูลแลมโดยสิ้นเชิงนะครับ ในแง่ของทั้งการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนว่าได้ฝึกซ้อมกันมาอย่างดี อโมริมยังเน้นว่าเขาต้องการพัฒนาทีมไปในแบบวันต่อวันนะครับ เขามีความสุขที่ทีมกลับมาสู่ระดับที่ควรจะเป็นได้บ้างแล้วนะครับ สามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้ และก็สามารถเพรสซิ่งสูงได้ นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของรูเบน อโมริมนะครับ เราไปกันต่อที่ความรู้สึกหลังเกมของไบรอัน เอมบูโมและมาไทเดลิกกันนะครับ ในรายของเอมบูโมเนี่ยที่เพิ่งจะทำประตูในพรีเมียร์ลีกลูกแรกให้กับทีมปีศาจแดงได้ เขาได้บอกว่าเขารู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ทีมสามารถคว้าชัยชนะได้ แล้วก็มีความสุขที่ทำประตูแรกกับทีมได้ ทีมเนี่ยมีโอกาสมากมายในครึ่งแรก และยังคงมุ่งมั่นจนได้รับผลตอบแทนในที่สุดนะครับ ชัยชนะครั้งนี้มีความสำคัญอย่างมาก และมอบความมั่นใจให้กับทีมในช่วงที่ก่อนจะหยุดพักเบรกทีมชาติไปนะครับ ในรายของเดลิกเนี่ย เดลิกเนี่ยยืนยันว่าวันนี้ทีมต้องชนะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับครึ่งแรกเนี่ยทีมเล่นไปได้ด้วยดีนะครับ มีโอกาสทำประตูมากมายและฟอร์มการเล่นก็ถือว่ามั่นคง จุดที่ทีมยังสามารถปรับปรุงได้นะครับ เดริกก็ได้กล่าวว่าเป็นในส่วนของการที่ยังไม่สามารถทำประตูที่สองหรือที่สามได้ ซึ่งทำให้คู่แข่งนะครับยังสามารถกลับเข้าสู่เกมได้ เดริกยังบอกอีกว่าสิ่งที่ดีวันนี้ก็คือปฏิกิริยาตอบกลับของทีมนะครับ หลังจากที่เสียประตูตีเสมอไปพวกเขาก็กลับมาทำประตูขึ้นนำได้เป็นสองต่อหนึ่ง และหลังจากที่โดนตีเสมอ สองสอง พวกเขาก็สามารถทำประตูแซงกลับไปเป็นสามประตูต่อสองได้ เดริกเนี่ยยอมรับว่าการชนะแบบนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นในทุกสัปดาห์นะครับ และก็ทีมก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับ และนั่นก็เป็นผลการแข่งขันของทีมปีศาจแดงเมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมกับบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริม และนักเตะอีกสองคนอย่างไบรอัน เอมบูโม และมัทไทเดลิกนะครับ แฟนบอลปีศาจแดงคิดอย่างไรกับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หากชอบคลิปนี้ช่วยกันเป็นกำลังใจกดไลค์กดซับให้กับช่อง Only Man U ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ